ครับทริปนี้ผืนป่าฮาลาบาลานะครับ ต้นสยา สูงมาก ๆ เลย
โอ้
ประมาณ 40 เมตร
ความสูงต้นไม้
สุดยอด
<laughs> เหนื่อยอยู่
เดินมาเหนื่อย
เราก็ต้องเดินขึ้นเดินกันต่อไปนะฮะ ก็ ถึงแนวสันเขาข้างบน ก็จะเป็นที่มันไม่ชันมากกว่านี้แหละ ไปกัน อยู่การเดินขึ้นเขาอีด่างใหญ่นะฮะ ที่บ้านไอกาเปาะ ตำบลภูเขาทองอำเภอสุคิรินจังหวัดนราธิวาสนะฮะ ออกเดินทางกันมาคณะผม20 คน แล้วก็มีทีมงานผู้นำทาง มีทหารพรานด้วย รวมกันทั้งหมดเราก็30 คนนะครับ
สยา40 เมตร
ยอด โอเค
อลังการที่สุดแล้วสยามสยาเนี่ย
เดินต่อ